โตโน่ขอบคุณณิชาไม่ว่าจะทำอะไรก็เข้าใจ ลั่นถ้าน้องไม่เข้าใจผมคงไม่มีแรง ออกงานคู่กันในรอบหลายปีสำหรับคู่รักของโตโน่ ภาคินและณิชา ณัฏฐณิชา งานนี้มีโชว์ความน่ารักมุ้งมิ้งใส่กันขณะให้สัมภาษณ์จนโดนแซวกระจาย โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันเพราะงานยุ่งทั้งคู่ แม้สาวณิชาจะออกตัวว่าเข้าใจและไม่น้อยใจที่โตโน่ไม่มีเวลาให้ จนต้องไปขอดูคิวเองว่าแน่นมากขนาดไหน ถึงแทบจะไม่มีเวลามาเจอกัน และจัดสรรเรื่องเวลาให้กับโตโน่แม้จะเจอกันแป๊บเดียวก็ยังดี ถึงแม้จะแอบน้อยใจบ้าง แต่โตโน่ก็บอกว่าณิชาคือคนที่เข้าใจทุกอย่าง ไม่ว่าตนจะทำอะไร เช่นไปว่ายน้ำข้ามเกาะ หรือหายไปซ้อมบอลนานหลายเดือน แต่ก็เข้าใจตลอด พร้อมกับบอกว่าถ้าน้องไม่เข้าใจผมคงไม่มีแรง ส่วนที่เห็นภาพทั้งสองครอบครัวไปทานข้าวด้วยกันทั้งคู่ได้เผยว่า เกิดจากการที่คุณแม่ทั้งสองท่านอยากเจอกัน เลยนัดไปทานข้าวด้วยกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ